ทุกคนเราจะไปเดินตลาดนัดคลองถมกันจ้า ได้เสื้อมือสองไปตัวหนึ่งราคาดีมาก หกสิบบาท ที่ตลาดนัดคลองถมชัยนาทค่ะแต่ก็คือตรงนู้นเลย ตึงตึงตึงก็คือเราจะไปตรงนู้นเลย ไปค่ะ ซึ่ง <laughs> ไม่รู้ก็คือวันนี้แบบรถเยอะมากเลยทุกคนดูรถดิ โอ้ my god เยอะอะไรเวอร์ขนาดนั้นนะ สรุปก็คือเขามีที่จอดรถตรงนู้นเฉย ซึ่งเราก็ไม่รู้ก็คือเราอะจอดรถไปตรงนู้นเลยจ้า นู่นแทบจะตลาดภาษีทรงเลยค่ะ จริงๆที่จอดรถตรงนี้จ้า แต่เราไม่รู้จ้า ไปจ้า รถจะชนจ้า ซึ่งอะไรเราแบบ เวลาเรามีไม่มากใช่ปะ เดินทางไหนดี ทางนู้นก็ได้ปะ หรืออ้อมทางนี้ ไปทางนู้นก็ได้ ไปค่ะ คนเยอะมาก แต่ก็คืออาทิตย์นี้เราจะโฟกัสที่เสื้อนะ เราจะไปดูเสื้อมือสองกันไป แล้วคืออะไร มีเวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นในการอัดคลิปค่ะ เรารีบมากเลยวันนี้ ไปค่ะ หลอกเสื้อผ้ามือสองไปค่ะ ชี้เป้าชี้จุดค่ะ ไปค่ะ นี่ และร้านก็จะอยู่หลอกอันนี้ นี่ดูชี้เป้าทำไมวัยรุ่นเยอะอะไรขนาดนี้ เราก็คือเป็นหนึ่งในนั้น ดูก่อนอะไรก่อนดู เห็นไหมแสดงว่าแบบมันดีจริงๆ เราก็คือชี้เป้าค่ะ ไปค่ะ ทุกคน เราได้เสื้อไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือจากร้านตรงนี้นะคะทุกคน อ่ะ ตลาดนัดคลองถมชัยนาทนะคะ ทุกวันจันทร์นะทุกคน ตรงนี้เลยเห็นไหมนี่ ในการแย่งชิง ซึ่งไม่เป็นไรทุกคน แต่อยากให้ทุกคนมาตลาดนัดที่ชัยนาทนะ มา นี่ นี่มันก็จะมีผู้เล่นเพิ่มแต่ไม่เป็นไร อยากให้ทุกคนได้มา <laughs> นี่ทุกคน ร้านนี้ดีจริงอะไรจริง ไปค่ะ
ก็เมื่อกี้ไปบ้านมา อะไรเอ่ย
ทุกคน แต่ว่าก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือเราได้เสื้อใบหนึ่งก็คือแบบดีมาก อุ๊ย น่ารักอยู่นะ เลยอ่ะ จับมาปุ๊บตัวนี้สวยเลยอ่ะ อ่า เป็นเสื้อแบบ นี่คือที่เราแบบ อันนี้ก็น่ารัก เป็นมัดมัดย้อม อุ๊ย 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 อ่ะ อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็นแบบมัดย้อมอะไรอย่างงี้ อืม เห็นไหม คือร้านเสื้อ เออ อันนี้ก็คือ เป็นเสื้อเป็นแบบ ต่างๆใดๆ มานี้นะคะทุกคน ดีมาก ดีที่สุด แค่หยิบมาเนี่ยก็คือแบบ แล้ว เก๋ๆ